ผังสีแต่ละสีมีความแตกต่างกันอย่างไร มีเกี่ยวกับเรื่องราคาด้วยไหม วันนี้ออกมาไขข้อข้องใจให้กับพี่น้องที่ยังไม่รู้ค่ะ วัชลียาบ้านและที่ดินสวัสดีค่ะพี่น้อง ผังสีต่างๆนะคะ มีความเกี่ยวข้องกับการทำมาหากินโดยตรงค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องราคาด้วย ผังสีที่ดินเป็นการกำหนดพื้นที่การใช้ประโยชน์ที่ดิน ในแต่ละพื้นที่ ตามผังเมืองโดยรวม โดยใช้สีต่างๆนะคะ เป็นตัวแทนในการแสดงประเภท การใช้ประโยชน์ที่ดินนั้นๆค่ะ ซึ่งจัดทำขึ้นเพื่อวางแผนและก็ควบคุมให้การใช้พื้นที่อย่างเหมาะสม โดยสีของที่ดินมีความหมายดังนี้ค่ะ สีที่หนึ่งคือสีเหลือง สีเหลืองมีความหมายว่าเป็นที่อยู่อาศัยหนาแน่นน้อยค่ะ สำหรับที่อยู่อาศัยหนาแน่นน้อยนี่ก็เช่นบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ เหมาะสำหรับพื้นที่ที่ชนบทหรือว่าชานเมืองที่มีการพัฒนาน้อยอยู่นะคะ อาจจะมีพื้นที่เกษตรกรรมอยู่บ้าง อันนี้ก็คือสีเหลือง แต่ว่าเดี๋ยวนี้สีเหลืองเนี่ย มีคนนิยมมาเล่นกันเยอะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ มันสามารถที่จะสร้างโรงงานบางชนิดได้แล้ว และมีราคาถูกกว่า สีม่วงค่ะ โอ้ยังเห็นหลายที่นะคะจะเป็นสีเหลืองแล้วมีโรงงานหรือว่ามีโกดังอยู่ มันก็แล้วแต่ว่าพื้นที่ที่ติดกันด้วยนะคะ สีเหลืองในชลบุรีและระยองยังอยู่ที่ สองถึงสาม ล้านบาทค่ะพี่น้อง เอาละค่ะมาดูกันด้วยเรื่องสีที่สอง สีส้มค่ะ สีส้มเป็นที่อยู่อาศัยแบบหนาแน่นปานกลาง แต่ ก็เรียกได้ว่าราคาดี สำหรับที่อยู่อาศัยก็อย่างเช่น อาคารพาณิชย์คอนโดมิเนียมค่ะ สีส้มนี่ปลูกคอนโดได้แล้วนะคะ หรือทาวน์โฮม มีความหนาแน่นปานกลางอย่างชุมชนเมืองรอบเมืองอะไรประมาณนี้นะคะ สีส้มในชลบุรีอยู่ที่ประมาณหกล้านแล้วนะคะพี่น้อง สีที่สาม มาดูสีน้ำตาลค่ะ ที่อยู่อาศัยหนาแน่นมาก นะหนาแน่นมากนะคะ เหมาะสำหรับพื้นที่ในเขตเมืองใหญ่ มีคอนโดมิเนียมสูงขึ้นมาหน่อยละอะ อนุญาตให้มีสิ่งก่อสร้างที่หนาแน่นมากอย่างอาคารสูง พวกนี้นะคะ สีน้ำตาลแพงมากค่ะ พี่น้องคะใครมีสีน้ำตาล คนส่วนน้อยเท่านั้นค่ะที่จะมีสีน้ำตาลนะคะพี่น้อง มาดูสีที่สี่ สีม่วงค่ะ เอาละชลบุรีระยองมีอย่างเยอะเลยนะคะ แพงไหมแพงค่ะ ขั้นต่ำก็สามสี่ละห้าล้าน เจ็ดล้าน สิบล้านก็มีค่ะพี่น้องแล้วแต่พื้นที่ด้วยนะ สีม่วงเนี่ยเขาเป็นพื้นที่อุตสาหกรรม สำหรับทำโรงงานอุตสาหกรรมโดยเฉพาะเลยค่ะ มีพื้นที่เกี่ยวข้องกับการผลิต ห้ามสร้างที่อยู่อาศัยนะคะ หรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่เกี่ยวกับอุตสาหกรรม นี่คือสีม่วง มา แต่ ใครมีสีม่วงตอนนี้บ้างคะ ยกมือขึ้น รวยนะคะเนี่ย สีต่อไปเป็นสีแดงค่ะ สีแดงนี่อย่างแพงเลย เป็นพาณิชยกรรมสำหรับกิจการพาณิชย์อย่างห้างสรรพสินค้า อาคารสำนักงาน ศูนย์การค้า พื้นที่ที่มีการค้าขายและธุรกิจหนาแน่น สีแดง อย่างเช่น สีแดงในจังหวัดระยองที่โอเป็นนายหน้าให้อยู่นะคะ สามไร่ สามงาน ราคา หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท ปรบมือค่ะ ใครมีสีแดงรวย แต่ก็ใช้เวลาในการขายสักหน่อยนะคะพี่น้อง มาดูสีต่อไปค่ะ สีเขียว สีเขียวนี่เกษตรกรรมเลย เขียวอย่างเดียวนะคะ สำหรับพื้นที่เกษตรกรรมอย่างทำนาทำไร่ปลูกพืช จำกัดการพัฒนาอยู่ที่อยู่อาศัยและสิ่งปลูกสร้างนะคะ ตรงนี้ที่หนองน้ำเขียวอำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรีไร่ละสองล้านนะคะ ล้านกว่าก็มี แล้วก็สองล้านไม่เกินจากนี้มากมายนักนะคะ สีเขียวเนี่ย สนใจก็ติดต่อมาได้ที่หน้าโปรไฟล์ มาดูสีขาวที่มีเส้นทะแยงสีเขียวกันบ้างค่ะ เป็นชนบทและเกษตรกรรมแบบผสมนะคะพี่น้อง ใช้เป็นพื้นที่เกษตรกรรมผสมผสาน แต่มีการอนุญาตให้มีการพัฒนาบางส่วนอย่างสร้างบ้านเดี่ยวได้ในพื้นที่เกษตร พวกนี้สีเขียวเส้นทะแยงอ่ะ มีตัวเลือกมาให้อีกเล็กน้อย เขตพื้นที่สีม่วงอ่อนหรือว่าสีม่วงลายจุดที่ใครๆจะเรียกแบบนี้นะคะ เป็นเขตพื้นที่ที่ของอสามเขาจะสนับสนุนให้สร้างคลังสินค้าโดยเฉพาะประเภทโกดังนะคะ ง่ายต่อการขนส่งแล้วก็ต้องใกล้ท่าเรือและสถานที่ขนส่งค่ะ แต่ไม่มีการผลิตนะคะในพื้นที่สีม่วงอ่อนนี้ แล้วก็จำกัดเรื่องปฏิกูลมูลฝอยทั้งหลายค่ะ สามารถสร้างโรงพยาบาลได้ มาดูสีน้ำเงินกันบ้างค่ะ สีน้ำเงินนี้เป็นสถาบันราชการและสาธารณูปโภคสำหรับหน่วยงานราชการเช่นโรงพยาบาลโรงเรียนศาลากลาง อนุญาตให้ใช้ได้ในกิจกรรมสาธารณประโยชน์ค่ะ ให้พี่น้องสังเกตดูเลยนะคะว่าพื้นที่แบบนี้อยู่ในจังหวัดเราโซนไหน แล้วพี่น้องก็ลองเสิร์ชดูได้เลยค่ะว่าแผนผังสีอะไรนะ เป็นกิจกรรมที่น่าสนุกนะคะ พื้นที่สีเทาเรามีกรอบเส้นทแยงมุมนะคะ เหมือนคล้ายๆสีขาวเลยนะ เป็นที่ดินอนุรักษ์ชนบทและก็เกษตรกรรมค่ะ พี่น้องไม่ค่อยได้ยินใช่ไหมอ่ะมันมีพื้นที่นี้อยู่จริงนะคะ แล้วก็มันเป็นพื้นที่อนุรักษ์ค่ะ ต่อมาอ่ะสีน้ำตาลอ่อนเลย เป็นที่ดินอนุรักษ์เพื่อส่งเสริมเอกลักษณ์และศิลปะวัฒนธรรมไทยค่ะ นี่ก็คือสีน้ำตาลอ่อน ครบหมดแล้วนะคะพี่น้อง ดูข้อควรทราบ การใช้ที่ดินต้องเป็นไปตามกฎหมายและข้อกำหนดในผังเมือง หากต้องการเปลี่ยนแปลงการใช้งานพื้นที่ จะต้องขออนุญาตจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อย่างเช่น อบต.เทศบาล หรือว่ากรมที่ดินนี่ไปให้ความปรึกษาได้นะคะ หากต้องการทราบว่าที่ดินของคุณผังสีใด สามารถตรวจสอบได้ที่สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัด หรือผ่านเว็บไซต์ผังเมืองรวมของแต่ละจังหวัดได้นะคะ หรือว่าเข้าไปที่แลนด์แมปอย่างที่โอบอกแล้วใส่เลขโฉนดอำเภอจังหวัด พี่น้องก็จะได้ทราบเบื้องต้นแล้วค่ะ เป็นกำลังใจให้ทั้งคนซื้อและคนขายนายหน้าทุกคนนะคะ ใครที่ทราบแล้ว เป็นการดี แต่ถ้าใครที่ยังไม่ทราบโอหวังว่าคลิปนี้จะทำให้พี่น้องมีความรู้เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ หรือใครทราบมากกว่าโอ สามารถที่จะคอมเมนต์แล้วก็แนะแนวคิดให้โอได้ค่ะ ขอบพระคุณนะคะที่ฟังจากต้นจนจบ ขอพี่น้องโชคดีขายที่ได้ได้เงินปังปังปังค่ะ